พาไปดูเรื่องราวของความน่าทึ่งของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
จ้ะ
อายุ 16 ปีนะคะ เป็นการรายงานของเว็บไซต์ต่างประเทศ รายงานเรื่องราวของ เด็กผู้หญิงที่ชื่อว่า MahnoorCheema เป็นนักเรียนหญิงวัย 16 ปี ไอคิว สูงถึง 161 สูงกว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์และสตีเฟน ฮอว์คิงที่อยู่ที่ระดับ 160
โอ้โห สูงกว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์
ใช่
โอ้โห
ปีที่แล้วเนี่ยเธอผ่านการสอบประกาศนียบัตรการศึกษาทั่วไปของอังกฤษถึง 34 ครั้ง เป็นการการันตีถึงระดับสติปัญญาและผลการเรียนที่ดีเยี่ยม แล้วก็จากข้อมูลค่ะ พอเธอเรียนเก่งมีเรื่องของ
อืม
ไอคิว ที่สูงขนาดนี้ก็เลยจะไปถามเนี่ยว่าใช้ชีวิตยังไง อ่านหนังสือเยอะไหมพักผ่อนอย่างไร
อืม
เธอบอกว่าเธอนอนวันละ 3 ชั่วโมง น้องมานูค่ะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ MENSA นะคะ เป็นองค์กรที่มี ไอคิว สูงอันดับต้นๆของโลก